ทำไมไม่ทำให้เขาคิดว่าการเมืองของเราเนี่ยคือเป็นการเมืองที่ ส่งเสริมสร้างสรรค์ทุกคนอยากเข้ามานะไม่มีสตางค์เข้ามาได้นะมาให้การบริการมาช่วยเหลือ ถ้าจะทำอย่างนี้คิดแบบนี้นะการเมืองเราจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นอะไรที่สุดก็คือการ ช่อฉน ยุยงปลุกปั่น ทุจริตผิดกฎหมาย รักพวกพ้อง แล้วก็ร่วมกันทำความไม่ดีอันนี้เป็นเป็นบ่อกเกิดของความวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเมืองนั้น เอ่อเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะเป็นของศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนจากสิ่งที่เราโกงเข้ามาแล้วให้แต่พวกนี้พวกนั้นเป็นการเฉพาะ นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปแล้วประชาชนก็ได้แต่เพียงส่วนน้อยอันนี้ผมคิดว่าประชาชนต้องต้องเข้าใจ แล้วก็มองให้กว้างขึ้นนะครับเฉลี่ยความสุขที่ตัวเองเคยได้รับมามากคนอื่นเนี่ยให้คนอื่นที่เขาไม่ได้ด้วยเพราะเขาไม่ใช่พวก นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของประชาธิปไตยที่ต้องดูแลคนทุกผู้ทุกฝ่ายถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านก็ตามนะทุกคนต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับอันนี้คือเรื่องของการเมืองเรื่องของระบอบประชาธิปไตยไทยนะครับในส่วนของสนช ครม หรือแม้กระทั่งสปชก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอยู่ในขั้นตอนทั้งสิ้นก็มีการ บ่นต่อว่าบ้างอะไรว่าไม่เป็นประชาธิปไตยทำไมกลุ่มนี้มากกลุ่มนี้น้อยก็วันนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอครับนะวันนี้เราเราจะแก้ปัญหาการปฏิรูปเพราะนั้นมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเราต้องการทำยังไงให้กลไกมันเดินไปข้างหน้าได้ นะแล้วก็เราไม่ใช่สสเราไม่ใช่นักการเมืองเราเป็นทหาร นะแล้วก็เป็นข้าราชการแล้วเป็นประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่จะมาสนับสนุนเรา นะก็ดูเขาก่อนนะครับว่าเขาจะมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่าไปดูบุคคลนี้บุคคลนั้นไม่มีใครเป็นคนดีที่สุดไม่มีใครเลวที่สุดนะเอาดีมากกว่าเลว นะถ้ามองกันต้องเรื่องเร็วๆแล้วก็ไม่ต้องคบใครหรอกครับ ยิ่งเร็วมากเร็วน้อยก็ มองกันไปเรื่อยๆเกลียดกันไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นไม่มีความดีสักคนนะเพราะฉะนั้นมีดีอยู่คนเดียวคือตัวเองไม่ใช่ผมว่าไม่งั้นอยู่กันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้รอดูผลงานที่มันจะเกิดขึ้นโดยความร่วมมือของท่านโดยการ บริหารของเรา นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ ประชาธิปไตยที่ผ่านมามันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ตลอดมากฎหมายบางอย่างออกไม่ได้เป็นสิบปียี่สิบปีบางอย่างไม่ทันสมัยบางอย่างเป็นข้อตกลงที่ทำไม่ได้เพราะมีผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งสิ้น นะในการบริหารราชการหรือในการบริหารราชการแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่นะทุกท่านทราบดี ท่านต้องลดเรื่องพวกนี้ให้ได้หรือเลิกต้องเลิกนะครับสนชที่ที่กำหนดมาสองร้อยคนก็ไม่ใช่โควต้านะจริงๆแล้วอาจจะเข้าใจผิดผมผมไม่อยากให้ใช้คำว่าเป็นโควต้า นะเป็นการให้ทุกพวกทุกฝ่ายเสนอชื่อมาถ้าไม่บอกว่าเสนอมาสักสิบคนไม่เสนอมาสักยี่สิบคนมาคัดเลือกกันหรือมาคัดสรรไอ้เหล่านี้ก็เสนอมาเป็นพันนี่ครับนะผมถึงบอกว่าเอานี่เป็นเสนอมาสักยี่สิบสามสิบสี่สิบก็มามาแล้วทั้งหมดก็มาคัดกัน นะท่านก็คอยดูก็แล้วกันนะคงไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าโควต้านะผมใช้คำว่าให้เสนอมาเพื่อพิจารณาแต่จะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะเป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ต้องพิจารณาในภาพรวมมันจะมีทหารมากทหารน้อยก็เป็นธรรมดานะเป็นช่วงไม่ปกตินะถ้าเอาปกติก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งตีกันอยู่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นการทำงานระยะที่สองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการปฏิรูป นะหัวใจอยู่ที่การปฏิรูปที่จะทำกันอยู่เนี่ยเพื่อจะนำไปสู่จุดสุดท้ายคือการมีรัฐบาลที่ที่ถาวร รัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญ ที่ ฉบับถาวรที่จะทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงกลางเนี่ยมันเกิดไม่ได้ไอ้ตรงปลายมันก็เกิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคงต้องเข้าใจอย่าตำหนิอะไรกันมากนักเลยนะรอดูกันก็แล้วกัน วันนี้ก็ยังยังต้องบริหารราชการแบบ ไม่ปกติอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับพอถึงมีรัฐบาลมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวมีคอรอมอแล้วก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันนะแต่เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆบ้างนะวันนี้เราเอาประชาธิปไตยต่างประเทศสากลมาเยอะแยะแล้วนะอาจจะต้องมีประชาธิปไตยแบบไทยๆชั่วคราวไปก่อนทั้งนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมถือว่าต่างชาติต่างๆก็ยอมรับมากขึ้นนะในเรื่องของการเดินสู่ระยะที่สองของเราตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากว่าเราจะคัดมาจากคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วนะครับความเชื่อมั่นไว้วางใจแล้ว มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นจะต้องเอ่อเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อจะได้มีการเปิดประชุมสภา นิติบัญญัติให้ได้โดยเร็วนะครับ เราต้องการให้เกิดความเป็นเอกภาพแล้วก็ตอบสนองภารกิจหลักคืองานปฏิรูปให้เป็นสำเร็จเป็นผลสำเร็จได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ อันนี้ทุกคนคงเข้าใจนะครับน่าจะเข้าใจนะขอร้อง เรื่องกฎหมายที่ล้าสมัย เป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการการบริหารจัดการ ระบบราชการการศึกษากฎหมายกระบวนการยุติธรรม สาธารณสุข หรือเรื่องอื่นๆทั้งหมดสิบเอ็ดเรื่องนะครับอาจจะมากกว่าสิบเอ็ดก็ได้เพราะใช้คำว่าอื่นๆ ก็ทั้งหมดก็เดี๋ยวไปแก้กันให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของเอ่อ ในส่วนของงานหลักๆในเรื่องการปรับปรุงกฎหมายที่สำคัญ ทั้งหมดนั้นจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าถ้าเราออกกฎหมายไป เร็วๆบางครั้งเนี่ยการมีส่วนร่วมมันก็ไม่ครบเพราะฉะนั้นสภาปฏิรูปเนี่ยจะเป็นคนไปไปหามา ก็จะต้องแก้ไขอะไรกันบ้างเพื่อทำให้มันเดินไปได้ข้างหน้าเพราะฉะนั้นนี้สำคัญนะครับสนชก็จะเพียงดำเนินการในเรื่องการปรับปรุงกฎหมายเดิมที่ ที่ต้องแก้ไขที่ต้องเป็นประโยชน์กับชาติส่วนรวม และที่เคยเห็นพ้องต้องกันแล้วออกไม่ได้ก็ออกให้ได้โดยเร็วไอ้ส่วนใหม่ๆนี่ก็ต้องไปคุยกันในปฏิรูปนะมาให้ออกหรือจะเสนอกันมาก็แล้วแต่นะครับในการปฏิรูปนั้นถึงแม้เราจะมีสภาปฏิรูป คัดมาจากหนึ่งร้อยห้า ห้าร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็คัดมาจาก ห้าคน นะในแต่ละจังหวัดให้เหลือจังหวัดละหนึ่งคนเป็นเจ็ดสิบสามคนทั้งหมดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวกเจ็ดสิบเจ็ดนะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะขอโทษเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวก เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหม ก็เป็นสองร้อยห้าสิบใช่ไหมล่ะฮะก็นั่นคือยอดของปฏิรูปเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบที่สองร้อยห้าสิบที่มาทั้งหมดเนี่ยก็นอกจากมาพูดคุยกันในสภาปฏิรูปแล้วเนี่ย ก็แต่ละจังหวัดแต่ละที่เราไปเปิดสภาไว้แล้วเนี่ยเปิดศูนย์ปรองดองปฏิรูปตามทุกจังหวัดทุกอำเภอหมู่บ้านก็เสนอเข้ามาได้ครับเสนอผ่านตัวแทนของท่านที่เข้ามาซึ่งจะต้องเสนอมาโดยนิติบุคคลเป็นคนสมัครเข้าเป็นคนเสนอรายชื่อเข้ามาและท่านก็สมัครเข้ามา เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เขาประชุมกันเนี่ยท่านก็ส่งข้อมูลมาได้ผ่านคนของท่านเข้ามา นั้นเราก็เปิดให้ทุกช่องทางอยู่แล้วนี่คือการเตรียมการระยะที่หนึ่งนี่ไงครับที่ผมเคยเรียนแล้วว่าจะไปสู่ระยะที่สอง ทุกคนก็ยังมีส่วนร่วมมาได้ตลอดเวลาในการที่จะไปทำกฎหมายในการที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเตรียมการให้พร้อมนะอย่าบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็ไม่เข้ามาดีกว่าก็มันมันเกิดขึ้นแล้ว นะแล้วเราก็เอ่อ เขียนไว้แล้วนูชั่วชั่วคราวไปแล้วนะเราก็ต้องทำตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคสช.จะไม่เข้าไปชี้นำนะครับในสภาปฏิรูปเป็นเรื่องของท่าน ท่านต้องมาทำกันให้ได้แล้วเราจะเอ่อเปิด แนะนำนะครับหรือเรียกว่าภาษาฝรั่งก็ kick off นะวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยณสโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตอันนี้ก็กำลังให้ทางกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้จะแนะนำชี้แจงในวันที่เก้านะครับก็เชิญทุกภาคส่วนนะครับที่ต้องเกี่ยวข้องทั้งสิบเอ็ดกลุ่มเนี่ยจัดตัวแทนมาอะไรมาหรือใครอยากจะมาร่วมก็มานะครับ จะได้มาฟังกันมามาร่วมมือร่วมใจกันให้คนก็เห็นว่าเออนี่เราจะดำเนินจะดำเนินการปฏิรูปกันต่อไปนะครับในเรื่องของความคืบหน้างานด้านเศรษฐกิจนะฮะภาพรวมความเชื่อมั่นยังคงปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นเป็นตัวเลขเป็นตัวประมาณการ เป็นตัวคาดการณ์เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเอ๊ะพูดแล้วแล้วถึงเวลาพอมันลงมามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลายอย่างนะครับสถานการณ์โลกสถานการณ์การสู้รบสถานการณ์ ในโลกตะวันตกตะวันออกเศรษฐกิจโดยรวมว่ายังไง นะครับมันมีผลกระทบทั้งสิ้นไม่ใช่ มันดีวันนี้แล้วมันต้องดีตลอดไป ทุกคนต้องเข้าใจ นะ คราวนี้โลกมันวุ่นวายนะเพราะฉะนั้นเราอย่าวุ่นวายเลยเราก็เตรียมการเราให้พร้อมแล้วกันนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องแก้ไปนะครับผมไม่อยากจะให้โทษใครนะให้ทุกคนได้ช่วยกันตั้งหลักตั้งตัวให้ได้ให้พร้อมเข้มแข็งพอที่จะสู้เขา นะครับ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคและภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมก็ปรับตัวดีขึ้น นะดัชนีนี่คือคาดการณ์นะครับความเชื่อมั่นหรือตัวชี้วัดที่ออกมาจากตัวเลขต่างๆที่ทำมาเนี่ยความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเพิ่มเป็น แปดสิบแปดจุดสี่ จากระดับ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ในเดือนพฤษภาก็เห็นว่ามันดีขึ้นมัน เล็กน้อยนะครับมาส่วนหนึ่ง ภาพรวมของการดำเนินการกิจการต่างๆเราอำนวยความสะดวกให้มากขึ้น มีความคล่องตัวมากขึ้น คำสั่งซื้อในอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมเริ่มเพิ่มขึ้นเช่นเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้ากีฬารองเท้ากีฬา นะครับดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมคาดการณ์สามเดือนหน้าเนี่ยก็บ่งชี้ถึงสถานการณ์ระยะต่อไปเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า จากเดิม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์ นะครับในเดือนพฤษภาคม สำหรับการลงทุนมีสัญญาณดีขึ้นชัดเจน การยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนผ่าน บี โอ ไอ ในช่วงครึ่งปีแรกมีจำนวน หกร้อยสามสิบสี่ โครงการ มูลค่าเงินลงทุน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทจำนวนโครงการก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเดือนมิถุนายนนี้มีสูงสุดในรอบ หก เดือน เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีว่านักลงทุนเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้น ก็คาดว่ายอดขอรับการส่งเสริมทั้งปี ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นจะเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้คือประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทนะครับ ตามที่ได้กำหนดไว้เมื่อปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนได้มีมติครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการอนุมัติให้มีการส่งเสริมการลงทุนจำนวน สิบห้า โครงการนะครับมีมูลค่าเงินลงทุนเพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาท โครงการสำคัญก็ได้แก่โครงการผลิตอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องรถยนต์อีโคคาร์ซึ่งวันต่อไปวันหน้าต่อไปมีความจำเป็นมากนะครับรถยนต์ที่ราคาถูก แล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งโครงการที่อนุมัติหลังจากตั้งคณะกรรมการชุดใหม่จำนวน เก้าสิบสอง โครงการ คาดว่าจะมีการพิจารณาโครงการที่เหลือให้แล้วเสร็จภายใน สาม เดือน เรื่องรถยนต์เหมือนกันบางคนบอกว่าเอ๊ะการประกอบการมันลดลงก็ลดลงสิครับเพราะในห้วงปีที่ผ่านมามันมีเรื่องโครงการรถยนต์คันแรกไงนะพอรถยนต์คันแรกทุกคนก็ซื้อกันใหญ่โตมีการคืนภาษีอะไรกันบางทีก็ยังมีปัญหาอยู่บ้าง พอไม่มีการอะไรสนับสนุนเรื่องของรถคันแรกมาอะไรยอดมันจะตกนี่ไงเป็นการสร้าง demand เทียม นะทุกเรื่องถ้าเราสร้าง demand เทียมสร้างประชานิยมมันก็จะเกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจะต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะอย่ามาโทษว่าเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ผมว่าต้องไปดูกันให้ละเอียดนะครับ ในส่วนของการส่งออกในเดือนมิถุนายนนี่ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าการส่งออกในเดือนมิถุนายนเนี่ย จะเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดเก้า หลังจาก ลดลงต่อเนื่องในห่วงสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับนี่คือ ผลของปีห้าเจ็ดหลังจากพฤษภาคมมาแล้ว มูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ เมื่อแลกเป็นเงินบาทแล้วรายได้ที่จะจากการส่งออกในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเพิ่มจากเดือนพฤษภาคมประมาณร้อยละ สามจุดศูนย์ สินค้าส่งออกมีการขยายตัวทั้งอุตสาหกรรมด้านการเกษตร อุตสาหกรรมการเกษตร เดือนนี้การส่งออกสินค้าเกษตรกลับมาขยายตัวเป็นครั้งแรกในหกเดือนนะครับที่ผ่านมา แล้วจากการเพิ่มเติมในเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมการเกษตรเช่นข้าวผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังผักผลไม้สดแช่แข็งและแปรรูปและไก่สดแช่แข็งและแปรรูป ในขณะที่สินค้าอุตสาหกรรมที่ขยายตัวก็ได้แก่เครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับ เม็ดและผลิตภัณฑ์พลาสติกและวัสดุก่อสร้าง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังคาดว่ามูลค่าการส่งออกทั้งปีน่าจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะครับสภาพัฒน์เนี่ยคาดการณ์ไว้ร้อยละสองก็เป็นตัวเลขในการคาดการณ์นะครับอาจจะสูงขึ้นอาจจะต่ำลงก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ของเศรษฐกิจภายนอกด้วยนะครับ เรื่องต่อไปที่ประชุมคสช.ได้พิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งบกลาง เป็นกรณีพิเศษนะครับจำนวน แปดร้อยสามสิบห้าจุดเก้า ล้านบาทเศษเพื่อเป็นการ ใช้จ่ายนะครับในการดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งยังคง ไม่ได้ดำเนินการนะครับการปรับปรุงถนนที่ชำรุดในครั้งนี้ จะเป็นการนำร่องโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการใช้ยางธรรมชาติผสมยางมะตอยนะครับซึ่งจะมี อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นบ้างแต่มันจะมีความทนทานกว่าปกติประมาณสัก สองถึงสาม เท่านะครับมีอายุการใช้งาน นานกว่าประมาณสองเท่านะครับก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสร้างแพงรักษาง่าย ใช้ได้นานมันก็น่าจะโอเคน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณการใช้ยางพาราที่เรามีอยู่มากมายในประเทศของเราเนี่ย จะได้แก้ปัญหาเรื่องผลผลิตยางที่ล้นตลาดในสต็อกก็มีอยู่นะครับเป็นจำนวนมากพอสมควรเพื่อจะทำให้ราคายางนั้นไม่ตกต่ำได้ให้กระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบทไปศึกษาความเป็นไปได้นะครับว่าทำยังไงจะนำผลผลิตจากพี่น้องชาวสวนยางในประเทศเนี่ยมาใช้ในการดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงถนนในพื้นที่อื่นๆอีกด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกเป็นแผ่นปูถนนอะไรทำนองเนี่ยน่าจะต้องไปพัฒนาเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของยางที่เรามีเป็นจำนวนมากในขณะนี้เดี๋ยวราคาก็ตกต่ำอีกนะถ้าเราไม่ไม่แก้ไขนะครับได้พิจารณา ไปทำตัวหนอนบ้าง เป็นวัตถุดิบในการก่อสร้างสนามฟุตซอลอันนี้ก็ใช้ได้นะครับเท่าที่ได้รับรายงานมาก็ได้สั่งการไปแล้วให้นำพิจารณา ไปพิจารณาดำเนินการโดยด่วนนะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาราคายางนั้นเราให้ความสำคัญนะครับพี่น้องก็เรียกร้องมาอยู่เสมอแล้วมันก็เป็นปัญหาทุกปีข้าวยางปาล์ม นะ มันไม่พ้นเรื่องพวกนี้อ้อยมันสำปะหลัง นะแล้วถึงเวลาก็เอาซับซิไดกันไปแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็เป็นใหม่ เพราะเพราะอะไรเพราะว่ามันนโยบายมันไม่ชัดเจน นะการบริหารก็ทำไม่ได้ อย่างที่แผนงานที่วางไว้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยอะไรที่ก็ตามที่เป็นปัญหาที่มันซ้ำซากเราเนี่ยมันต้องมีแผนงานที่ชัดเจนมีโรดแมปในการบริหารแก้ปัญหาระยะสั้นระยะยาวก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เกษตรกรต้องร่วมมือกับเรานะครับร่วมมือกับเรา ถ้าท่านยังยังปลูกอย่างที่ท่านอยากจะปลูก นะมันก็จะต้อง เสียหายเพราะว่าแรงทำซากนะ ถ้าท่านไม่โซนนิ่งเลยมันก็ล้นตลาด มันมันมีปัญหาทั้งทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยไปก่อนนะครับแต่การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเนี่ยพี่น้องทุกคนเกษตรกรต้องร่วมมือกับเรานะครับและทุกคนก็ต้องช่วยกันเฉลี่ยแบ่งปันกำไร นะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะให้กับเกษตรกรเขาเขาเขาลดต้นทุนการผลิตได้มากขึ้นท่านต้องช่วยเรานะครับรัฐก็ต้องไปดูแล ในเรื่องของการควบคุมพื้นที่ไม่ให้มีการปลูกยางอย่างไม่จำกัด ในอดีตที่ผ่านมามันมีนโยบายรัฐบาลกำหนดไปนะครับพอราคายางสูงก็ปลูกเข้าไป บุกรุกบ้างไม่บุกรุกบ้างวันนี้ต้องตีกรอบให้ได้ชัดเจนนั่นเดี๋ยวเดือดร้อนร้องเรียนอีกแน่นอนนะก็ช่วยกันสิครับท่านก็ต้องไปปลูกอย่างอื่นบ้างน้ำไม่มีท่านจะไปปลูกข้าวทำไมล่ะปลูกให้มันตาย สามสี่ ครั้งบางพื้นที่บอกปลูกข้าวปีละสี่ครั้งผมก็ดีใจนึกว่าโอ้โหรวยแย่เลยเปล่าสี่ครั้งได้ครั้งเดียวเพราะที่เหลือสามครั้งตายหมดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ ท่านก็ต้องต้องแก้แก้ไขนะต้องร่วมมือกับเรารัฐบอกอะไรก็ทำซะบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกพวกทุกฝ่าย ไอ้พวกจำหน่ายต้นกล้าปุ๋ยวัสดุอื่นๆก็ต้อง ก็ต้องช่วยกันลดราคาอย่ากำไรมากนักนะอย่ามีปุ๋ยปลอม นะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากผมทราบว่าเห็นเป็นกำหนดเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นั้นต้องช่วยกันนะมันจะได้ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันโตไปเรื่อยๆไม่ใช่ ข้าวดีผลิตผลการเกษตรดีแต่อย่างอื่นมันล้มเหลวไม่ได้มันต้องไปด้วยด้วยกันเพราะฉะนั้นจะไปด้วยกันยังไงก็ต้องเฉลี่ย เฉลี่ย นะเฉลี่ยกำไรกันนะไอ้ภาคผลิตภาคขนส่งภาคแปรรูปอะไรก็แล้วแต่การตลาด ต้องลดลงบ้างสิครับนะถ้าทุกคนจะเอารวยกันหมดมันไปไม่ได้หรอก นะหรือจะประชานิยมอย่างเดียวก็ไม่ได้อีกถ้ากลไกตลาดมากๆก็ต้องดูที่ว่าตลาดในประเทศว่าไงต่างประเทศว่าไงประชาชนรายได้น้อยจะทำยังไงต้องดูให้ครบระบบนะครับวันนี้ก็ได้ได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลวางแผนกำหนดมาตรการอย่างยั่งยืนนะปัจจัยการผลิตการส่งเสริมการตลาดการเพิ่มปริมาณการนำวัตถุดิบมาใช้ในประเทศการส่งเสริมอุตสาหกรรมการแปรรูปยางพาราการควบคุมพื้นที่แล้วก็ไม่ให้มีการบุกรุกแผ้วถางเพิ่มเติม โดยทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงเกษตรกรบางคนบางกลุ่มที่ไม่มีที่ดินเป็นของตนเองด้วยนะครับ สำหรับปัญหาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยยังไม่รับการแก้ไขมันก็มีผลกระทบให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยประสบความเดือดร้อนคสช.ก็ได้เห็นชอบอนุมัติร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องการนำข้าวโพด ที่ใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรตามข้อตกลงนะครับทุกอย่างมันอยู่ในข้อตกลงภายใต้เขตการค้าเสรีอาเซียนแล้วแล้วก็ภายใต้กรอบองค์กรการค้าของโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ทั้งนี้ก็เพื่อจะแก้ไขปัญหาปริมาณข้าวโพดที่มีน้อยในช่วงนี้ไม่เพียงพอความต้องการมีราคาสูงส่งผลกระทบต่อราคาอาหารสัตว์ในช่วงเวลานี้รวมทั้งก็ต้องรองรับผลผลิตของผู้ที่ไปลงทุนปลูกข้าวโพดในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ได้ได้มอบหมายให้คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับที่ปรึกษาคสช.
ในฐานะทูตพิเศษได้เดินทางไปส่งสารถึง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับของจีน ผ่านรองประธานาธิบดีที่ศาลามหาประชาชนกรุงปักกิ่งเพื่อ กระชับความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการเศรษฐกิจการลงทุนก็ทราบว่าทางจีนยินดีนะครับที่ช่วยเหลือในการหาตลาดรองรับสำหรับสินค้าทางการเกษตรต่างๆของไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราผลไม้รวมทั้งสินค้าอื่นๆอีกด้วยนะต้องมีการพูดคุย ทำข้อตกลงกันต่อไปนะครับโดยใช้หลักความไว้วางใจซึ่งกันและกันเท่าเทียมเป็นธรรมกับประเทศคู่ค้านะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ห้าเจ็ด ทางพลเอกฉัตรชัยรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.ก็ได้รายงานมีการประชุมนะครับ แล้วก็รายงานให้ทราบว่าในการประชุมนบขเนี่ยได้เห็นชอบยุทธศาสตร์เพิ่มเติมในการผลิตข้าวของไทยประกอบด้วยยุทธศาสตร์ด้านการผลิตและการตลาด ก็จะมุ่งหวังให้เกษตรกรผลิตข้าวผลิตข้าวคุณภาพดีขายได้ในราคาที่เหมาะสม โดยคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณข้าวได้รายงานแล้วว่าวันนี้จากการตรวจสอบทางกายภาพนะครับของข้าวทั่วประเทศตามโกดังต่างๆไปแล้วเนี่ยตรวจไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แห่งจากทั้งหมดมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคุณภาพ